นี่ครับผลงาน1ชิ้นวันนี้ครับ เป็นพระพิมพ์โบราณอีกหนึ่งองค์เลยของหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระยุคต้นที่หลวงพ่อถอดพิมพ์นะครับ หรือท่านทำเองนั่นเอง ท่านสร้างเองนะครับเสกเองและทันตัวท่าน นี่เป็นของหายากเลยครับ อีกหนึ่งรุ่นเลย เป็นพระสันนั่งพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์แขนอ่อนซุ้มไข่ปลาจัดอยู่ในชุดพิมพ์โบราณนะครับ ชุดนี้พิมพ์นี้นี่นะครับ หายากหายากสุดๆเลยใครอยากได้ของหายากนะครับ ไม่ควรพลาดเลยองค์นี้ นี่ไม่มาบ่อยๆนะพิมพ์นี้ผมบอกเลย และเนี้ยเก่าถึงยุคต้นตัวจริงเลย นี่ เห็นไหมดูความเก่าดิสุดยอดอ่ะนี่นะครับใครอยากได้ของหายากนะองค์นี้ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดครับปกตินะครับ ผมแบ่งบูชานะแบบนี้นะครับ ไม่ต่ำกว่า 4,000 นะครับ เพราะพระสันเนี่ย ยุคต้นเนี่ยคือมันไม่ควรต่ำกว่า 3,500 หรือ 4,000 อยู่แล้วนะครับ และยิ่งพิมพ์หายากด้วยแบบนี้ครับ 4,000 4,500 ก็ไม่แพง นี่ อ่ะนี่นะครับ แต่องค์นี้ครับผมแบ่งบูชาครับเอาไว้พี่ๆ 4,000 4,500 ไม่เอาเอา 3,200 รวมส่งครับ ใครอยากได้ของหายากยุคต้นที่ทันตัวหลวงพ่อถอดพิมพ์เอง ไม่ควรพลาดครับองค์นี้ นี่ครับ ก็ใครสนใจนะครับ ทักไลน์เลย TUNGFC8 นะครับนี่เป็น ID เนาะนี่ หรือดูใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ผมส่งช่องทางการติดต่อไว้แล้ว อ่ะโอเค แบบนี้นานๆมาทีนะครับ ใครสนใจต้องรีบนิดนึง โอเค วันนี้สวัสดีครับ